ข้างล่างจะเหลือ4คูณกับ3บวกกับ7ส่วนด้วย
ไม่
19 กำลัง 2คูณกับ27ยกกำลัง8คูณกับตัวนี้คือ57
ต้องไม่หรอก
4คูณ3 12บวก7ก็เป็น3กำลัง21คูณ19 57คือ19 คูณเท่าไหร่
19 คูณ
19คูณ3ใช่ไหม
สามค่ะ
19กำลัง2คูณด้วย3ยกกำลัง3ทั้งหมดยกกำลัง8 19 19 19ตัดไปหมดข้างบนจะได้เป็น3ยกกำลัง22ส่วนด้วยข้างล่างก็คือ3ยกกำลัง24ก็เหลือเป็นเศษ1ส่วน3ยกกำลัง2เศษ1ส่วน9